สวัสดีครับเมนูแนะนำบายกิติครับตรงนี้อยู่กระบุรีครับมาร้านอาหารปักษ์ใต้ครับ จังหวัดระนองกระบุรีชื่อร้าน ครัวตาหัวล้านอาหารรสเด็ดเดี๋ยวเราไปดูภายในร้าน ตาหัวล้านก็คือครัวตาหัวล้านวิ่งมาจากระนองนะตรงนี้กระ เลยไปหน่อยก็กระฝั่งนู้นไป ชุมพรนะมองซ้ายมือถ้าไปชุมพรนะมองอยู่ซ้ายมือถนนเพชรเกษมนี่ก็บอก ถึงแล้วจ้าสุดยอดข้าวแกงใต้นะครับมีแกงป่าขนมจีน ผัดไทยกุ้งสดอาหารตามสั่งเดี๋ยวเราไปข้างในร้านดีกว่า โอ้โหนี่บรรยากาศของร้านนะดูเห็นไหม ร้านใหญ่แล้ววางโต๊ะโอ้โห พี่หวัดดีครับ คนใต้ไหมสามก่อน
คนใต้ค่ะ
เจอด่านไหนเลยนี่ด่านนี้
ชื่อร้านอาหารครัวตาหัวล้านค่ะ
ครัวตาหัวลาน
ค่ะ
ภาษากลางว่าครัวตาหัวล้านโอ้โห ร้านใหญ่
ค่ะ
ทำไมต้องชื่อร้านเนี่ย ใช่ชื่อนี้
คือคุณพ่อเป็นคนหัวร้านแล้วก็คุณพ่อเป็นผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อ
ก็คือต้องบอกก่อนว่าร้านเราเปิดมาได้ประมาณสัก4 ปีก่อนหน้านี้อยู่กรุงเทพค่ะแล้วก็กลับมาอยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรก็ขอพ่อเปิดร้านอาหารเป็นเรื่องที่คุณแม่ถนัดด้วยค่ะ
โอ้โห นะครับร้านตาหัวล้านถูกไหม
ใช่ ครัวตา
ครัวตาหัวล้าน เน้นร้านประเภทไหนนะ
เอา เป็นอาหารข้าวแกงค่ะ
ข้าวราดแกง
ข้าวราดแกงค่ะ
นะเน้นอาหารใต้อย่างเดียวเลย
เข้มข้นเลยค่ะรสชาติค่ะ
เข้มข้นเลยอ่ะมีอะไรมั่งลองดูเปิดดูหน่อย
อันนี้อาหารมันก็ เริ่มจะเหลือไม่เยอะ
อันนี้คือปลาโล
นี่พะโล้ค่ะ
นี่ประจำร้านเลยหรือไง
พะโล้
นะหม้อต่อไปนะฮะ
อันนี้ก็จะเป็น ต้มจืดขาหมูค่ะ
ต้มจืดขาหมู โอ้โหมีใบชะมวงไหมเนี่ยที่ในร้านเนี่ยเคย
อันนี้ไม่มีร้านเราจะลูกค้าจะชอบก็จะเป็นมะระกับผักกาดดองค่ะ
ปกติ อันนี้ใส่ถ้วยผมถ้วยหนึ่ง
ใช่ค่ะ
มีอะไรอีกเนี่ยที่แต่ละหม้อเนี่ยโอ้โห นี่
อันนี้ก็จะเป็นแกงส้มค่ะ
แกงส้ม แกงส้มผักรวม
ใช่ค่ะ
นี่ก็คือ
คั่วกลิ้ง
คั่วกลิ้งกลิ้งหมูหรือกลิ้งอะไร
กลิ้งไก่ค่ะ
กลิ้งไก่นะครับขอโทษนะเอื้อมมือก็ไมโครโฟน
ได้ค่ะอันนี้ก็จะเป็น
นี่อะไร
แกงหน่อไม้ไก่
ดอกไม้ไก่นะครับ
จะ
นี้หมูหวาน
หัว อันนี้เป็นหัวหมูผัดค่ะหัวหมูผัดกระเทียมพริกไทย
หัวหมูผัด กระเทียมพริกไทย
แต่เป็นสูตรเข้มข้นค่ะ
เข้มข้นนะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือฟักทอง
ผัดฟักทอง
แล้วก็มี
ขาหมูค่ะจะเป็นขาหมูสูตรของ
ขาหมู
แม่สามีค่ะ
อ๋อนะฮะแล้วก็โดยเฉพาะนี่คนละครึ่งได้ด้วย
<laughs> ได้
คนละครึ่งได้ด้วยแล้วก็หลากหลายเลย
อันนี้หมูทอดนะหมูทอดร้านเราจะอร่อยมาก
อ๋อหมูทอดเหรอ
ค่ะหมดก่อนเที่ยง
แล้วนี่คือทำไมต้องแยกตู้เนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นอาหารป่าค่ะ
อันนี้คือตู้อาหารป่ามีอะไรมั่งไม่ต้องเปิด
ก็เป็นเนื้อค่ะเป็นเนื้อวัวเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเนื้ อวัวเนื้อ
ใช่ก็เนื้อวัวเนื้อกวางแต่ว่าเป็นของแมคโครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็เอาเป็นว่าถูกกฎหมายแล้วกันเราซื้อมาจาก
ใช่ค่ะ ค่ะ
แมคโคร
ค่ะ
เนื้อแกงป่าพูดง่ายๆนะฮะมีหลากหลายมีประมาณในร้านกี่เมนูได้เนี่ย
ค่ะ ก็ประมาณ15 ถึง 20ค่ะแล้วแต่บางวันค่ะ
โอเค ถ้าลูกค้าจะมาเนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้คืออะไร
ตรงนี้ก็คือส่วนที่แคบที่สุดอยู่ติดกับคอคอดกระค่ะคอคอดกระบุรีจะตรงไปอีกประมาณสัก1
อ๋อ
กิโล ตรง
ใกล้กับกระบุรีเนี่ยไม่กี่กิโลแล้วนะ
ไปสี่แยกกระบุรีอีกประมาณ4 กิโลค่ะ
พูดง่ายๆเลยครับถ้ามาจากระนองสี่แยกกระบุรีมาตรงนี้ซ้ายมือเจอร้านครัว
ค่ะ 4 กิโลค่ะครัวตาหัวล้านค่ะ
โอเคครับไปเจอที่โต๊ะอาหารแล้วกันครับผม
ค่ะ
มาแล้วนี่ร้านคนใต้อย่างที่ผมบอกนะกับกิตติบอกนะเห็นไหม เขาขายตรงนี้คือ ข้าวหอมมะลิถ้ามาใต้ได้กินแน่นอนเกือบทุกร้านเลยนะฮะร้านคนใต้นะโอ้โห หอมข้าวหอมมะลิแล้วก็สั่งนี่ หมูทอด นี่หมูทอด โหตูทอดกรอบ ก็เรียกหมูทอดเค็ม อันนี้ หมูต้มมะระ นะไม่ใช่หมูต้มใบชะมวงไม่ใช่นะหมูต้มมะระผักกาดดอง โอ้โหเนื้อหมูดูก่อน เนื้อนุ่ม ตามด้วยแกงส้ม ปลาทับทิม ปลาทับทิม แกงส้มผักรวมมีบอนมี ยอดมะพร้าว แล้วก็มะละกอด้วย ผักรวม มาร้านคนใต้นี่ไม่ผิดหวังจริงๆโดยเฉพาะน้ำพริก กินกับใบหัวครกเนี่ย <laughs> และน้ำพริก รสจัดจ้านนะคนใต้นะ เนี่ยเป็นวันนี้มาอีกร้านหนึ่งร้าน ครัวตาหัวล้าน อยู่ใน กระบุรี น้ำพริก อันนี้กะปินำเลย รู้เลย รสจัด แกงเหลืองก็คือแกงส้มอ่ะ ปลาทับทิม ดูน้ำแกงเขาก่อน น้ำแกงเข้มข้นไหมดูก่อน เนี่ยดูน้ำแกงแกงส้มแกงเหลืองของคนใต้นะ ไหมน้ำแกงเข้มข้นไหม นี่ รสชาติไม่ต้องห่วงเลยฮะ นี่ ถึงเครื่องแกงอ่ะ ถึงเครื่องแกง เอาเป็นว่า วันนี้เมนูแนะนำบายกิติก็มี ที่ขึ้นชื่อก็คือ ต้มหมูมะระ ผักกาดดองแล้วก็มีหมูทอดเค็มนะหมูทอดเกลือแล้วก็แกงส้ม นะแกงส้มผักรวม ปลาทับทิมโอเค หมูทอดแบบนี้รสชาติอร่อย ฝากเพื่อนๆเลยวันนี้จบคลิปแค่นี้คนไหนที่มา ระนองไปชุมพร มาถึงกระบุรีเลยมาจากสี่แยก4 กิโลเจอเลยร้านครัวตาหัวล้าน รสชาติแบบนี้เลยอยู่ซ้ายมือบรรยากาศร้านใหญ่ วันนี้ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ กินต่อครับกินต่อ โอเค